เปิดความเห็นมุมทนายเมียหลวงคำว่าเด็กไม่ควรเกิดที่แอมมี่พูดกับเมรี จากประเด็นที่ร้อนแรงของเมรีคัมภีร์ลูกสาวของปู่พงศิษฐ์ที่เผยว่าตนนั้นกำลังตั้งครรภ์ลูกได้สามเดือนแล้วพร้อมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในขณะที่ต่อมาแอมมี่เดอะบัตทอมบูก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อทันทีได้มีการแชร์ภาพแชทที่หนุ่มแอมมี่พิมพ์ว่าไม่ควรมีเด็กที่เกิดจากมึงซึ่งกลายเป็นเรื่องราวที่ร้อนแรงถูกพูดถึงเป็นอย่างมากล่าสุดทนายชัยพัฒน์ทนายเมียหลวงให้สัมภาษณ์ผ่านลุยชนข่าวช่องแปดบอกว่าถ้าเขาอยู่กินกันโดยเปิดเผยหรือร่วมประเวณีอยู่ในระหว่างผู้หญิงสามารถตั้งครรภ์ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกกันไปแล้วเมื่อวันหนึ่งคลอดบุตรออกมาแล้วก็สามารถเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรได้ถ้าผู้ชายปฏิเสธทางฝ่ายหญิงก็สามารถฟ้องศาลได้อีกทั้งเมื่อไปถึงชั้นศาลแล้วผู้ชายยังปฏิเสธอยู่ก็ไปถึงการตรวจ ดี เอ็น เอ ได้อีกทั้งศาลยังสามารถชี้ได้เพราะเข้าข่ายข้อสันนิษฐานตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าห้าห้า ในมุมมองของตนคำว่าไม่น่าเกิดมาเลยยังไม่ถึงขั้นเข้าข่ายหมิ่นประมาทเพราะยังไม่ได้บอกว่าไม่ควรเกิดมากับคนนี้เลยเพราะอะไรยังไงไม่ดีตรงไหนยังไงยังไม่ชัดเจนขนาดนี้ยังเป็นคำที่ค่อนข้างกำกวมอยู่